เลขไอ้ไข่วัดสยามชัยหลังให้โชครับทรัพย์นับแสน วันที่ สิบเอ็ด กันยายนผู้สื่อข่าวรายงานที่บริเวณวัดสยามชัย ตำบลตลาดหลวง อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง พบชาวบ้านจำนวนมาก มากราบไหว้ขอโชคลาภไอ้ไข่วัดสยามชัยแน่นวัด พบผู้ที่ได้โชคลาภสมหวังดังใจในงวดที่ผ่านมา ต่างเดินทางมากราบไหว้ขอพรแก้บน นำชุดทหารน้ำแดงไก่ชนมาถวาย พร้อมด้วยการจุดประทัดแก้บนอย่างต่อเนื่อง ซึ่งบรรยากาศกราบไหว้ขอพรไอ้ไข่วัดสยามชัยได้มีประชาชนเดินทางมาขอโชคลาภกันอย่างคึกคักตลอดทั้งวัน โดยมีรูปปั้นไอ้ไข่หรือตาไข่วัดสยามชัย ทางพระอาจารย์สมหวังญาณสัมปันโน รักษาการเจ้าอาวาสวัดสยามชัย ได้นำมวลสารจากกระถางธูปหน้ารูปปั้นไอ้ไข่วัดเจดีย์นครศรีธรรมราช มาหล่อรูปปั้นไอ้ไข่มาตั้งไว้ที่วัดสยามชัย หลังจากอัญเชิญมาถึงวัดได้แสดงอภินิหารปรากฏกายให้เห็นอยู่ที่เจดีย์สีทอง ด้านหลังที่ตั้งรูปปั้นไอ้ไข่ มีหญิงสาวรายหนึ่งได้ถ่ายภาพติดเป็นรูปไอ้ไข่ และมีการส่งต่อในโลกสังคมออนไลน์ เป็นรูปภาพที่ถ่ายติดไอ้ไข่ยืนยิ้มอยู่บริเวณหลังเจดีย์สีทอง ทางด้านนางอารีบุญไทย อายุ หกสิบเจ็ด ปี ผู้โชคดี งวดที่ผ่านมาได้เดินทางมาทำการจุดประทัดแก้บนไอ้ไข่ พร้อมได้เลขปลายประทัดไปเสี่ยงดวงในงวดต่อไป